คนอาจจะโทษนะทำไมดูแลเพื่อนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ติ๊กเข้าใจนะ ติ๊กก็โทษตัวเองตรงนั้นเหมือนกัน คนอื่นนะเขาเสียเพื่อนไปอ่ะ เขาได้นั่งร้องไห้คิดถึงอะไรเพื่อนอะแต่ของติ๊กไม่มีเลยนะ ติ๊กต้องมานั่งเตรียมตัวตอบคำถามมานั่งแบบรีเช็คว่าตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะติ๊กอยากขอความเห็นใจทุกคนเลยนะ
เรามองว่าถ้าช่วยตั้งแต่นาทีแรกชั่วโมงแรก หรือสองชั่วโมงแรกอ่ะ เจอแบบไหนมันก็ยังมีโอกาสรอด ซึ่งพวกเราถามตัวเองกันหมดเลยนะ เราจะตามมันจนกว่าจะเจอ อาจจะใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมง แต่เราจะตามหา ไม่ใช่ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วฉันจะกลับบ้าน เฮ้ย ชีวิตคนนะ คนตายนะ
พี่เคยพี่พี่ไม่เคยเหรอคะ <laughs> ไม่เคยไม่เคยไม่เคยต้องแบบปัสสาวะแบบรีบๆในชุด bodysuit เหรอคะ อ๋อถ้าเกิดเคยพี่อาจจะทราบว่ามันทำยังไงอะเนาะจะอยากให้อธิบายตรงนี้เลยก็มันก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
ลักษณะการปัสสาวะของคนที่ใส่ bodysuit ในเวลารีบๆอ่ะ เราไม่ได้ถอดนะคะ เราแหวกข้างค่ะ อันนี้คือประสบการณ์ที่ติ๊กทำนะ แล้วติ๊กไม่ทราบว่าโมทำหรือเปล่า แต่มันทำอย่างนั้นได้
เป็นไปไม่ได้ค่ะ น้องโมไม่ทำ แล้วใส่ส้นสูง แล้วเรือนะคะ คุณแม่เห็นเรือแล้ว มันไม่มีที่ที่เขาจะไปนั่งปัสสาวะ
ตอนจังหวะที่พี่แตงโมตกลงไปพี่เขาร้องหรืออุทานอะไรไหมครับ
ไม่เลย คืนนั้นโมเงียบมากเลย อันนี้อันนี้อันนี้คือโมไม่
ได้ยินเสียงโมจากในน้ำมาช่วย
ไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่มีเลย
อะค่ะอยากพูดอะไรพูดเลย รู้หมดแล้วจะเล่นอะไรเล่นเลยรู้หมดแล้ว แต่ว่าแค่รอให้ความถูกต้องมันออกมาเท่านั้นเอง
และคุยแซ่บโชว์วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากอีกหนึ่งเพื่อนรักของแตงโมเลยนั่นก็คือแอนนาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณแอนนาถอดแมสได้เลยนะคะ เพราะว่าผ่านการตรวจ เอ ที เค ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมครับเป็นเวลาครบ เจ็ด วันแล้วนะครับสำหรับการจากไปของแตงโมเนี่ยซึ่งในคดีเนี่ยไม่ว่าผมเองไม่ว่าจะเป็นเป็กกี้หรือทีมงาน มันดูเหมือนมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างแล้ววันนี้เราก็มีหนึ่งหัวอก คือนอกเหนือจากแอนนาแล้วเนี่ยเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยพี่ดันไปเจอโพสต์ ไอ จี ของคุณหนุ่ม ศรราม
พี่หนุ่มโพสต์ว่าอย่างนี้ค่ะ มีการแบบว่าใช้ใช้สติกเกอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าในฐานะเป็นพ่อคน ใครทำอะไรให้ลูกผมตาย ผมจำเป็นต้องรู้สาเหตุที่แท้จริงอย่างสิ้นสงสัย แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตผมก็ตาม เงินปิดปากคนได้จริง มีเครื่องหมายคำถาม เงินกับหัวใจจุดจุดจุดและมีเครื่องหมายคำถาม เงินกับความจริงใจจุดจุดจุดและมีเครื่องหมายคำถาม แล้วก็มีแบบว่าพนมมืออีกนะคะ บอกว่าสัปดาห์หนึ่งแล้วที่น้องแตงโมจากไป แล้วก็มีรูปหัวใจสลายนะคุณผู้ชม ขึ้นตรงนี้เลยนี่คือ ไอ จี ของคุณพี่หนุ่ม ศรรามนะคะ และตอนนี้คุณพี่หนุ่ม ศรรามอยู่ในสายกับเราแล้ว
หนุ่มสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่พีเคพี่เป็กกี้แล้วก็พี่แอนนาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่หนุ่ม
สวัสดีหนุ่มนะหนุ่มไอไอจีที่ที่โพสต์มาเมื่อเกือบชั่วโมงที่แล้วนี่เดือดมากเลยนะเอาจริงตอนนี้ความรู้สึกในความเป็นพ่อของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ <coughs> เอ่อผมเรียนแบบนี้ก่อนนะครับ คือว่าผมกับน้องแตงโมเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะครับ ตั้งแต่อยู่ในวงการแสดง เคยเจอหน้าก็สวัสดีทักทายผ่านไปผ่านมาครับ แต่มันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งครับ ก็คือว่า มันมีอยู่วันหนึ่งที่ direct message ของผมใน ไอ จี instagram มันขึ้นมาของแตงโมครับ คือแตงโมเนี่ยเขาอยากทราบอาการของคนที่เป็นโรคเส้นโลหิตในสมองตีบ
อืม
หรือหรือว่าต้องทำบอลลูนในหัวใจ ซึ่งผมผมผมจำได้ว่าน่าจะเป็นอาการของคุณพ่อน้องแตงโมที่กำลังสมัยนั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับ
อืม
อืม
ต้องต้องต้องขออภัยที่กล่าวถึงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งคุณแม่ผมเนี่ยป่วยเป็นโรคนี้ น้องก็เลย direct message มาเนี่ย เพื่ออยากจะถามว่าวิธีการที่จะดูแล คุณพ่อหรือบุพการีอ่ะ ต้องทำยังไง นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้จักแตงโมครับผม
ค่ะ
ครับ
พี่หนุ่ม
คราวนี้ก็จะครับ
แล้วเห็นข่าวแตงโมเรื่องนี้เห็นบอกว่าทำให้พี่หนุ่มถึงกับเสียน้ำตาเลยเหรอคะคุณพี่หนุ่มคะ
เออมันมันไม่ถึงเสียน้ำตาหรอกครับเพียงแต่ว่า วันนี้ก็อย่างที่อย่างที่พี่พีเคบอกนะครับพฤหัสที่แล้วถึงพฤหัสเนี้ย
ค่ะ
มัน เจ็ดวันแล้วสัปดาห์นึงแล้วครับ คนไทยทั้งประเทศอะครับ คนไทยทั้งประเทศ เขาไม่ได้สนใจเลยว่ายูเครนจะถูกรัสเซียยึดไหม
จริง
ยอดโควิดจะพุ่งขึ้นไหม
จริง
เขาไม่ได้ใส่ใจหรอกครับแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าน้องแตงโมเสียชีวิต แต่เขาอยากรู้เหตุผลจริงๆว่าทำไมคุณไม่อยู่ที่ท่าเรือคืนนั้น ทำไมคุณเอาเรือไปจอด ทำไมคุณไม่โทรบอกคุณแม่ ทำไมคุณเพิ่งจะมาขอขมาคุณแม่เมื่อวานวันที่หก ทำไมคุณไม่ขอโทษเขา คุณขับรถชนบนถนนเนี่ยเราขับรถไปชนเขาเนี่ยปั้งรถชนลงผมลงจากรถไปเลยขอโทษครับพี่พี่แก๊ปพี่แก๊ปบอกผมรีบไปส่งครับทำเวลาเออผมขอโทษนะครับผมผิดผมยอมรับรถผมมีประกันครับพี่พี่เอาใบขับขี่ไปเดี๋ยวผมต้องรีบไปถ่ายละคร มันต้องทำเลยป่ะครับ
นี่ลักษณะของความบริสุทธิ์ใจนะที่พี่หนุ่มเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็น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 ความบริสุทธิ์ใจเวลาเราชนเราอะไรแบบนี้แล้วเราแสดงพฤติกรรมแบบนั้นไปนี่คือพฤติกรรมของคนที่บริสุทธิ์ใจในความรู้สึกของเป๊กนะ
มัน ไม่ไม่ เอาเอาเอาในในในอีกกรณีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เอาพี่มาพี่ผมชนรถปุ๊บรถมอเตอร์ไซค์มาเข้าเลนผมเราก็ลงไปปุ๊บเฮ้ยพี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะ ถูกป่ะแล้วพี่เข้ามาแล้วผมจะเบรกทันได้ยังไงพี่เปิดไฟเลี้ยวพี่มอเตอร์ไซค์ก็บอกอ้าวก็คุณชนตูดผมยังไงผมก็ต้องผิด ไอ้คุณก็ต้องผิดคุณมาชนตูดผมคุณเป็นรถใหญ่ผมรถเล็กงั้นเอาประกันมาเคลียร์กันดีกว่ามันก็ต้องเดี๋ยวณเดี๋ยวนั้นเนี่ย
อืม แต่มันก็มีคนบางจำพวกที่ชนแล้วหนีไปเลยก็มีนะคะคุณพี่หนุ่ม
อืม
ก็ท่านถ้าหนีไปผมต้องบอกไงครับว่าคือผมก็ต้องให้กำลังใจนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าทุกภาคส่วนที่ที่กำลังสืบสวนอยู่ถูกไหมครับ ผมผมติดตามข่าวอยู่นะครับเพราะว่าผมเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าผมเนี่ย ตอนนี้เปิดทีวีเนี่ยไม่ค่อยกล้าเปิดเลย เพราะว่าจะมีแต่ฟีดข่าวน้องแตงโมหมด ก็ต้องหาเพลงการ์ตูนอะไรให้วีจิดูเล่นอะไรไป
อืม
คราวนี้ผมก็เลยอยากจะบอกว่า เฮ้ย ถ้าผมนึกบอกไงครับว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ เขาเชื่อคำให้การของคุณเนี่ย ทำไมเขาต้องเรียกคุณไปสอบอีก ทำไมเขาต้องเอาคุณไปเครื่องจับเท็จอีก ผมถึงบอกว่าผมขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วสิ่งที่พี่โพสต์วันนี้อะค่ะ
อ่ะงี้
หมายความว่าอะไรคะ พี่อยากสื่อว่าอะไรบ้าง
เออผมบอกแบบนี้ครับสมมุติว่าวีจิเข้าโรงเรียน ว่ายน้ำแล้วก็จมน้ำ คุณครูก็ไม่โทรหาผม ผมก็มารู้ว่าวีจิแบบอ้าวจมน้ำคุณครูบอกว่าผมไม่ใช่นักประดาน้ำ อ้าว ก็เลยไม่โทรหาผมผมเป็นพ่อ อ้าว อย่างนี้ผมก็ต้องยิงกระบาลครูล่ะ ถูกป่ะ อ้าวผมถามหน่อยอ่ะผมถามแค่นี้ ถูกป่ะ
อืม
หรือจะหรือหรือหรือจะเป็นลูกลูกเอ่อผู้จัดการคนนั้น ก็เกิดน้องคนนั้นนะเกิดจมน้ำอ่ะแล้วก็บอกคุณไม่ได้นักประดาน้ำเนี่ยคุณไม่ต้องรู้สิ คุณไม่ต้องมามาสิมันต้องมามามารับรู้อะไรคุณไปดำน้ำไม่เป็นนี่ เออ ถูกป่ะครับ
อืม หนุ่ม
เออ
ในในไอจีที่เขียนไว้อ่ะหนุ่มพูดถึงเรื่องของอำนาจเงินด้วยอธิบายพี่ฟังหน่อยสิ
ไม่ผมผมบอกแบบนี้ครับคือเวลาที่มันเกิดคดีความอะไรต่างๆเนี่ยเราคงจะเห็นหลายๆคนเขาออกมาให้ความคิดเห็นอะไรอย่างนี้นะฮะ ไอ้เรื่องค่าสินไหมไอ้เรื่องเงินเยียวยาเนี่ยเวลาที่เราทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตเนี่ย มันมีอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่มันอาจจะทำให้คดีนั้นเบาบางลงไปบ้างหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะทำให้ให้ถอนฟ้องหรือเปล่าถูกไหมครับ คือคือผมก็ไม่รู้ผมก็ดูข่าวมาหลายๆข่าวใช่ไหมฮะอย่างเช่นแบบอย่างแบบเออคดีขับรถชนบางคนที่แบบเออขับรถชนไปปล่อยคดีความเป็นสิบปีหลักกิโลเมตรมันยังถูกย่นย่นระยะเวลาความเร็วได้เลยอะ ถูกป่ะ หรือหรือแบบอ้าวเฮ้ยถุงดำแบบหกเจ็ดถุงอย่างเงี้ยอ้าวเฮ้ยแล้วทำไมวันนี้มันเงียบๆไปแล้วอ่ะ ผมก็ไม่รู้ผมก็ใส่เครื่องหมายคำถามไปเท่านั้นเอง
อืม
พี่หนุ่มพี่หนุ่มได้
อ่ะคุณคุณคุณไม่สงสัยเหรอคุณพีเคกับคุณเป๊กกี้
พี่หนุ่ม ค่ะ
โอ
คุณไม่สงสัยเหรอ้
ยพวกเราตั้งคำถามทุกวันแหละหนุ่มเอ้ย
ค่ะ พี่หนุ่มขาแล้วมันก็มีกรณีที่รู้สึกว่าชาวเน็ตหรือใครก็ตามที่ดูไลฟ์สดวันนั้นที่มีการขอขมาแล้วคุณแม่ก็ให้อภัยคุณโรเบิร์ตกับคุณปอ หลายๆคนก็รู้สึกเฮ้ย พี่หนุ่มเป็นหนึ่งในนั้นไหม
ผมไม่ได้ดูไลฟ์หรอกครับผมไม่ได้ดูว่าอะไรแต่ผมคิดว่า ผมอะ ถ้าถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมนะผมอยู่บนเรือคืนนั้นน่ะผมขอขมาตั้งแต่เรือเทียบฝั่งแล้วเจอหน้าคุณแม่ผมก็ลงไปกราบตีนแล้ว
อืม
นะเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
ผมลงไปกราบตีเลยตรงนั้นน่ะ
กับคำถามเดียวกันที่เป็กกี้ถามว่าวันนั้นคุณแม่ให้อภัยเร็วไปไหมขออนุญาตถามแอนนาแอนนารู้สึกว่าให้อภัยเร็วไปไหม
อืม
คือตัวในส่วนของการตัดสินใจของคุณแม่นะฮะแอนนาก็ไม่แทรกแซงแอนนาก็เคารพการตัดสินใจของคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ก็ก็ต้องยอมรับว่าทางคุณปอเขามี action มาตลอด
อืม
มันแตกมันแตกต่างจากคนอื่น
อืม
นะฮะซึ่งเราก็เข้าใจแล้วก็ยอมรับได้แต่ในส่วนของคดีนี้ฮะที่มันดูพิรุธมันมีหลายข้อเดี๋ยวเดี๋ยวแอนนาจะค่อยเล่านะฮะว่า
อืมอืม
มันมีพิรุธอะไรบ้างแล้วทำไมมันถึงรู้สึกว่าไม่ปกติ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะฮะ
อ่ะ
ขอกลับไปที่คุณพี่หนุ่มอีกหนึ่งคำถามพี่หนุ่มค่ะในกรณีของคุณแตงโมเนี่ยคุณพี่หนุ่มคิดว่าใครผิด
ครับ ผมคิดว่าใครผิด
อืมเอาความรู้สึกส่วนตัว
ผมผมไม่ผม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 ไม่รู้ครับเพียงแต่ว่าผมมารู้สึกแค่ว่าน้องอ่ะเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
ชีวิตคนเนี่ยเอาคืนมาไม่ได้หรอกครับ แต่เพียงแต่ว่า อะไรก็ตามเนี่ย ที่เวลาคุณมาออกรายการเองหรือคุณไปออกไลฟ์สดหรือคุณอยากจะมาชี้แจงอะไรเนี่ยมันย้อนแย้งไปหมด
อืม
มันทำให้กลายเป็นแบบ criminal mind อ่ะ
อืม
อ่างั้นไปถามใหม่เมื่อกี้ไปถามอาจจะถามอาจจะถามผิดไปว่าใครผิดถามว่าเชื่อไหมในสิ่งที่เขาพูด
กลายเป็น อืม
ว่าฉี่ท้ายเรือแล้วก็ล่วงไปเลยอย่างเงี้ยเชื่อไหมพี่หนุ่มเชื่อไหมตรงนี้
เชื่อไหมในสิ่งที่เขา ผมมาตอนเนี้ย ผมอะคิดว่า ผมไม่เชื่อว่าผมไม่เชื่อว่า ว่าไปฉี่ท้ายเรือ
อืม
ครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้
จากการที่จากการที่ประชาชนคนไทยเนี่ย
อืม
เนี่ยทุกวันนี้ผมตาจะบอดอยู่แล้วผมมาดูคลิปรีวิว bodysuit
หนุ่มหนุ่มยัง ยังมั่นใจใน กระบวนการยุติธรรมอยู่ไหม
อะไรนะครับ
หนุ่มยังมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมอยู่ไหม ว่าเรื่องนี้จะจบลงได้ดี
ผมผมไม่กล้าบอกครับผมถึงใส่เครื่องหมายคำถามนะครับแล้วผมก็เลยถึงตัดสินใจโพสต์เพราะว่าผมรู้สึกว่า น้องเขาก็เป็นเด็กกตัญญูต่อคุณพ่อ ที่แบบไม่สบาย ตัวเขาเองเนี่ยก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแบบจะ หวิดหวิดจะเสียชีวิตก็ตั้งหลายรอบแล้วนะครับ แล้วแล้วชีวิตเขากำลังจะดีเขามีคนรักที่ดีมีงานเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อผมว่าการที่เขาจากเราไปเร็วเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องทุกข์เหมือนกับพวกเราที่ต้องแบบแก่ชราไปต้องไปเจอโรคร้ายอะไรอีกเขาอาจจะเป็นสิ่งที่เขาลิขิตมาว่าเขาได้หมดเวรหมดกรรมเป็นสิ่งที่ดีของเขาก็ได้
อืม
แต่ในแต่ในสิ่งที่แบบว่า เอ๊ะทำไมต้องทำให้เอ๊ะทุกวันน่ะ เปิดคุยแซ่บโชว์ก็เอ๊ะทุกเอ๊ะทุกคิวเลยอ้าววันนี้มีอะไรให้เอ๊ะอีกแล้วอ่ะจะคุยกันดีๆไม่ได้เหรออ่ะวันนี้เอ๊ะอีกแล้วอ่ะพรุ่งนี้มาเอ๊ะอีกแล้วอ่ะพรุ่งนี้โป๊ะอีกแล้วอ่ะวันนี้เอ๊ะอีกแล้วอ่ะ มันมันงงไปหมดอะครับ
คุณพี่หนุ่มเอางี้วันนี้เวลาน้อยพรุ่งนี้ไหมคะพรุ่งนี้ว่างไหมถ้าว่างเชิญที่คุยแซ่บโชว์เชิญมาเอ๊ะด้วยกัน
จะให้ไปทำอะไรคุณก็
เอานะ
ก็มา
ชอบเอา
ว่างไหม
นั่งคุยตรงนี้แหละ
คุณก็ชอบให้ผม
อ่ะถามก่อนมาได้
คุณ
ว่างหรือเปล่า
ไหมพรุ่งนี้
คุณคุณผมไม่เกี่ยวในประเด็นอะไรเลยไม่เอาผมไปเอาพี่แอนนาไปเอาน้องโม อมีนาเอาอะไรเนี่ยพี่ที่เขาอยู่ข้างๆนี่แหละ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานติดต่อไปกันละกันสุดท้ายนี่หนุ่ม
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรอยากจะฝากอะไรถึง
ก็ก็
กลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดบ้างสุดท้ายละ
ผมผมผมไม่ฝากอะไรเลยครับผมอยากจะฝากผมอยากจะกราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณ พี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับที่ทำงานอย่างเหนื่อย มากๆในการที่ช่วยค้นหาน้องขึ้นมานะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆท่านที่กำลังทำงานอย่างหนักหน่วงและเชื่อว่า เอ่อเมื่อคดีมันเป็นแบบนี้หลักฐานบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะหาลำบากก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนแล้วก็ฝากไปยังคุณแม่เป็นกำลังใจให้คุณแม่แล้วก็คุณเบิร์ตที่เป็นแฟนของ น้องแตงโมแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนด้วยแล้วที่สำคัญเลยครับผมต้องกราบขอบพระคุณ ที่เขาเรียกกันว่าชาวเน็ตเนี่ยแหละครับนั่นก็คือประชาชนคนไทยที่เฝ้าสังเกตการเฝ้าให้ข้อมูลต่างๆผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะครับเอ่อใส่ใจกับสิ่งที่อยากจะให้ความยุติธรรมมันเกิดในสังคมไทยก็เป็นกำลังใจให้ครับ
อืม ขอบคุณหนุ่มศรรามนะถ้ามีโอกาสแวะมาที่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
คุยแซ่บโชว์ด้วยกันขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณแอนนากันต่อนะคะ
ครับพี่พีเคพี่ตะกี้พี่แอนนาขอบคุณ
ได้เลย
ค่ะเจ็ด
ครับ
อ่ะ
วันที่ผ่านมาคุณพี่พีเค
ขอบคุณครับ
อืม
คำว่าเพื่อนสำหรับเรามันฟังดูโหดร้ายมากแต่คนคนนี้ที่นั่งอยู่กับเราทำให้คำว่าเพื่อน
อืม
มันชุบชูใจพวกเราได้เช่นกัน
อืม
นะคะคุณแอนนา
แอนนาเจ็ดวันผ่านมาแล้วเนี่ยตั้งเรื่องเกิดตั้งแต่คืนวันพฤหัสอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจนตอนนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้เลย สำหรับเราในฐานะเพื่อนรู้สึกยังไง
คือในฐานะเพื่อนนะคะแล้วก็คบกับโมมานาน เรารู้สึกว่ากติกเองนะคะที่เป็นผู้จัดการก็รู้จักกับโมมานานพอสมควรเหมือนกัน เราเทียบเหตุการณ์เลยนะคะว่าหลังจากที่นาเนี่ยรู้จากโพสต์ใช่ไหมคะว่าโมตกน้ำแอนนาอยู่ไม่ได้ตอนนั้นแอนนาย้อมผมอยู่ยังย้อมไม่เสร็จปัจจุบันก็ยังย้อมไม่เสร็จ แล้วก็บอกช่างว่าล้างเลยเดี๋ยวหนูจะรีบไปหาเพื่อนก่อน แล้วก็ถามกติกว่ากติก สรุปแล้วโมตกน้ำใช่ไหมเขาบอกตกใช่แถวไหนแถวพระรามเจ็ด
อืม
หนูก็บอกเดี๋ยวหนูรีบไปนะคำพูดเขาคือบอกว่าไม่ต้องมาเธอมาก็ช่วยอะไรไม่ได้
อืม
คือเราก็จี๊ดหนึ่งครั้งละคราวนี้เราโทรประสานฮิปโปบอกว่าให้รีบๆไปพอไปถึงที่เกิดเหตุนะฮะเราก็พยายามค้นหาว่าจุดไหนกันแน่ อันนี้เราขอพูดเลยว่าเราทุกคน ได้ข้อมูลน้อยมากว่าสรุปแล้วโมตกตรงจุดไหน แล้วเขาหายไปไหนกัน
อืม
หายไปทำอะไรกันแอนนาถามแค่คำเดียวว่าถ้าคุณกำลังไปทานข้าวกับเพื่อนแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งตกน้ำคุณจะวนหากี่ชั่วโมง
อืม
แล้วคุณจะเข้าฝั่งหรือคุณจะไปตั้งต้นตั้งอะไรกันทำไมในเมื่อมันเป็นอุบัติเหตุทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ทำไมต้องไปเตรียมการเพื่อตอบคำถามอืม
แล้วจะไป จะไปเตรียมอะไรกันล่ะจะไปเตรียมอะไรกันนี่คือสิ่งที่เราสงสัย
ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกอ่ะเรายังทำใจได้เราคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆแต่พฤติการของของของทางอดีตผู้จัดการนะคะทางกติก วันนั้นเรามีการเคลียร์ใจคุยกันที่สถาบันนิติเวชที่เขาบอกเขาไปไม่ทันแต่จริงๆแล้วเขาไปก่อนแอนนานะฮะแต่แอนนาได้เห็นนะเห็นเห็นศพโมนะฮะ
อืม
เขาบอกเขาไปไม่ทันวันนั้นเขาไปแล้วปิดแล้วถูกไหมฮะแต่จริงๆแล้วเขาไปก่อนอันนี้คือความจริงที่เขาต้องพูดกับสังคมว่าเขาไปก่อนตั้งนานแอนนายังขับรถตามไปอยู่เลย
อืม
แต่เขาไม่เข้าไปดู
เขาไม่เข้าไปดู
อืม
วันนั้นนาเจอเขาแอนนาก็เคลียร์กัน แอนนาก็ขออันสิ่งนี้แอนนาไม่เข้าใจแอนนาขอเขาอย่างหนึ่งว่าสาบานให้หน่อยได้ไหมว่าสิ่งที่เธอพูดอ่ะมันเป็นเรื่องจริง
อืม
เขาบอกเขาไม่สาบาน เขาไม่จำเป็นต้องสาบานเพื่อให้แอนนาสบายใจ
อืม
แล้วเป๊กก็เห็นเขาตอบกับแม่กับสื่อแม่ก็ถามคำถามเดียวกันว่าทำไมไม่เข้าไปดูแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายทำไมไม่เข้าไปดูน้องเขาบอกว่าเขาให้เหตุผลว่าเขาไม่อยากเข้าไปดูเพราะว่าเขาอยากมีภาพที่เป็นภาพดีๆจดจำแตงโมไว้
แล้วเขาไปที่สถาบันนิติเวชทำไม
อืม
ถ้าไม่อยากเห็นแล้วไปทำไมแต่แรก
อืม
คือแอนนาไม่เข้าใจในหลายๆประเด็นอย่างว่ายน้ำเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละ
อืม
อย่างหลายๆหลายๆเรื่องที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันแปลก คือถ้าแอนนาพูดหมดมันเหมือนโยนทุกอย่างไปให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวแอนนาเคยบอกแล้วว่าถ้ามีโอกาสอยากมานั่งคุยกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอทำไมข้อแรก เรื่องสาบานไม่ได้ไม่ติดอาจจะไม่จำเป็นสำหรับเธอแต่สำหรับฉันมันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าเออมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ
อืม
ประเด็นต่อมาเขาบอกว่าไม่อยากให้เราไปหา เราก็ยังคิดว่า ทำไมหรอทำไมไม่อยากไปหาเขาบอกว่า ไอ้ส่วนที่ไม่อยากไปหาเนี่ยเพราะเราเป็นนักข่าว
อืม
เขามองอะไรผิดไปหรือเปล่า
อืม
นะฮะประเด็นนี้แล้วก็เขาบอกว่าเขาเองเนี่ย คิดถึงลูกเลยกลับไปหาลูก พี่พี่สองคนน่ะพี่คิดว่าพี่เกียร์คิดถึงลูกได้ไหม
อืม
ลูกอยู่กับพี่เลี้ยงนะฮะ
อืม
พี่จะคิดถึงลูกได้ไหมในวันที่เพื่อนตกน้ำและจมไปต่อหน้าพี่จะคิดถึงลูกไหม
อืม
หนูไม่คิดนะหนูคิดว่าลูกมีคนดูแลปลอดภัยแน่นอนหนูจะตามหาจนเจอซึ่งคืนนั้นพอหนูรู้ข่าวหนูไปถึงภายในสิบห้านาทีแล้วหนูก็อยู่กันจนถึงเช้าถึงได้กลับมาทำงาน
ตอนนั้น แอนนารู้ข่าวกี่โมง
แอนนารู้ข่าวตอนสี่ห้าทุ่มสี่สิบ
อืม
เพราะว่าถ้า
แอนนาคุยกับแตงโมครั้งสุดท้ายเนี่ยแอนนาขอแก้เวลานะฮะในรายการนี้แอนนาเลื่อนดูตามที่ชาวเน็ตเขาบอกว่า
ค่ะ
สามารถเลื่อนเนี่ยเลื่อนไปทางขวาเวลามันจะขึ้น
อ่า
เวลาครั้งสุดท้ายที่แอนนาได้แชทหาแตงโมคือสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ด
สี่ทุ่มยี่สิบเอ็ด
ค่ะแล้วแอนนารู้ข่าวตอนห้าทุ่มครึ่ง
แชทเนี่ยเขาก็ยังตอบแชทคุณแอนนาอยู่ถูกไหม
เขาตอบแชทค่ะแล้วก็แอนนารู้ข่าวตอนห้าทุ่มครึ่งแล้วแอนนาอยากจะบอกว่าคำว่าได้ได้แป๊บแป๊บเนี่ยของแตงโมเนี่ย ผิดปกติ ปกติแล้วเนี่ยแอนนาทักขอเลขที่บัญชีหรืออะไรแบบเนี้ยในขณะที่เขาอยู่บนเรือ มันไม่มีความจำเป็นอะไรที่เขาจะต้องบอกว่าเดี๋ยวค่อยเอาหรืออะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ย้อนกลับแชททั้งหมดก็ได้จะรู้เลยว่าเขาจะส่งเลขที่บัญชีให้ทันทีเพราะว่า
อืม
ไอ้คำว่าแป๊บแป๊บของเขาแป๊บแป๊บหนึ่งหรือว่าได้ได้เนี่ยมันเป็นคำพูดปกติของเขาไหมคะเคยพิมพ์กันปกติไหม
ปกติเขาจะไม่ได้คุยกับนาแบบนี้
อ่า
ปกติ
เข้าใจ
ได้ได้แป๊บๆเหมือนเขารีบ
อ่า
เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้หรือเปล่าอันนี้เราเราเราตีความไปเองนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดู
ค่ะ คุณแอนนาคือณตอนนั้นส่งข้อความไปว่าอะไร
ขอเลขที่บัญชีหน่อยฉันนึกได้เดือนนี้มียอดที่ต้องโอนให้เธออยู่
อ่า
แล้วก็ได้ได้แป๊บแป๊บนี่นะฮะสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ด
อ่า
เห็นไหมฮะ
อ๋อมันเลื่อนดูอย่างนี้ได้
มันสามารถเลื่อนแล้วดูเวลาได้ว่าสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ด
อ่า
อ่ะถ้าเลื่อนไปดูแชทเก่าๆเวลานาขอเลขที่บัญชีหรือว่าจะโอนเงินให้แตงโมเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะส่งให้เราทันทีเลย
อืม
ก็ไม่รอไม่อะไรเพราะว่า มันเป็นเรื่องเงินเรื่องทองพี่เข้าใจใช่ไหมแล้วบวกกับโมเขาไม่ได้มีมากขนาดนั้นคือถ้าเราจะโอนเงินให้เขาเขาก็จะต้องรีบแบบรับอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้ว ในความรู้สึกเราอะคือ พอห้าทุ่มนิดๆเนี่ย เราโทรไปอะทำไม react ของความแบบตกใจเสียใจอะ มันดูเรียบเรียบดู
มันจางไปแล้ว
พี่เข้าใจไหมฮะว่ามันมีสองแบบนะเพื่อนจมน้ำต่อหน้าอยู่ไม่ได้ตกใจลนลาน
อ่า อ่า
กับอีกแบบหนึ่งคือเหมือนเราทำอะไรผิดมาอันนี้อันนี้นาไม่ได้ว่าเขานะแอนนาแค่รู้สึกให้เทียบเปรียบเทียบสอง
อืม
feel แอนนารู้สึก
ค่ะ
feel อีก feel หนึ่ง
อืม
อืม
เข้าใจ feel ใช่ไหมคะ
อืมอืมแล้วที่แอนนาลงว่าลงเมื่อวานถ้าจำไม่ผิดในไอจีนะว่าวันนี้รอฟังข่าว
ค่ะ
ค่ะ
รอฟังข่าวอะไร
คือเมื่อวานก็ทราบข่าวว่าเหมือนจะมีหนึ่งคนที่ให้การไม่ตรงแต่สุดท้ายตำรวจก็ออกมาพูดว่าทุกคนยังให้การตรงตรงนี้เราก็จะไม่เข้าไปแทรกแซงหรือจะไม่ไปโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับรูปคดีเพราะว่าบางครั้งต่อให้ตำรวจเขารู้แล้วเขาอาจจะเก็บเอาไว้หรือว่ามีอะไรที่เขาเก็บเอาไว้มากกว่าเพื่อที่ว่าจะได้ทำทีเดียว
อืม
ค่ะ
หลายคนถามว่าเงินจะสามารถแทรกแซงความยุติธรรมได้ไหม อันนะว่าคดีนี้เป็นที่คดีที่จับจ้องทั้งประเทศจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเงินจะสามารถซื้อความยุติธรรมได้ แอนนาก็ไม่รู้ว่ามันต้องมากแค่ไหนอะนะ
อืม
แอนนาค่ะอย่างเมื่อวานเนี้ยเขามีการเอาเรือลำจริงออกไปออกไปทำพิสูจน์หลักฐานแล้วใบเรือหล่นหายไปในแม่น้ำ
ฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วณตอนนี้เจอใบเรือแล้วแอนนารู้ทราบเรื่องนี้ยังว่า
ทราบค่ะ
ค่ะทำไมมันงมง่ายอย่างนั้นนะในใน
จะถามแอนนาว่าแปลกใจไหมแอนนาไม่แปลกใจเพราะว่าเรื่องนี้มันพิรุธตั้งแต่เริ่ม
เออใช่
อ
แล้ว
เออื
ม
พิรุธมันเริ่มตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปจนถึงสิบ
คนจมลงไปอ่ะ
ถ้าถ้าวันพรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์คือ จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเราก็พร้อมเพราะว่ามันแปลกมาตั้งแต่ต้นถ้ามันจะแปลกต่อไปมันก็ไม่ผิด
อ่ะแต่ถ้าคนที่คนที่เล่นเรือซึ่งพี่ก็มีเพื่อนหลายคนเล่นเรือ
ค่ะ
พี่ก็ถามว่ามันง่ายไหมกับที่ใบพัดจะหลุดไป <laughs> มันไม่ง่าย
เขาบอกเขาลืมขันน็อต
อืมมันไม่ง่ายมันไม่มันไม่ง่ายเพราะว่าเรือนี้ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นเรือใหม่ด้วยมันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นก็มันก็มีพิรุธอย่างที่
ค่ะ
ไม่แล้วไอ้ใบเรือเนี่ยที่มันจมลงไปเนี่ยค่ะกับคนคนหนึ่งที่ดำหาก็ตั้งหลายวันแล้วไม่เจอกับใบเรือเล็กๆซึ่งดำแป๊บเดียวแล้วเจอเลยอันนี้มันก็เป็นข้อที่ทำให้เรารู้สึกสงสัยเหมือนกันอย่าง
แอนนาบอก
ค่ะ
มาก
ค่ะ
เรื่องไฟสะพานเหมือนกัน
อ่ะ
ไทม์ไลน์ในรูป
คือ อันเนี้ยตอนเนี้ยแอนนารู้สึกว่าเรื่องมันเพี้ยนไปหมด
เยอะแยะไปหมดเลย
มันเพี้ยนจริงๆไม่ว่าจะเป็นไฟสะพานหรือว่าคลิปเสียงที่มีคลิปแตงโมนะฮะเมื่อเช้าแอนนาเพิ่งอ่านข่าวไปคือมีคลิปแตงโมที่อยู่บนเรือที่โบกมือจำได้ไหมฮะ
ร้องเพลง
แล้วมันก็มีเสียงลอดออกมาว่าเอาเพื่อนมานี่
อ่ะเมื่อวานได้ยินละ
เอาเพื่อนมานี่เสร็จปุ๊บแล้วมีเสียงผู้หญิงพูดว่า
โมมันพูดยาก
พี่ได้ยินใช่ไหม โมคุยยาก
อ่า
แล้วโมก็หันหน้าเบือนหนีไป
อืม
อ่ะประเด็นนี้เราก็ยังสงสัยว่า คุยอะไรกันหรือมีอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่า
อืม อืม
นะฮะคือก่อนหน้านี้ หลายคนถามว่าแตงโมอ่ะรู้ไหมว่ามันเป็นคืองานเอ็นหรืออะไรแอนนาว่าแตงโมไม่รู้แน่นอนอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แอนนาไม่ชัวร์ว่ากติกรู้หรือเปล่า
อืม
ตอนนี้แอนนาอยากลองสืบดูได้ไหมว่าตัวบัญชีกติกเนี่ยทุกบัญชีเนี่ยมีเงินเข้าแบบแปลกๆไหมเพราะว่าปกติแล้วกติกก็จะมีรายได้ไหนที่ ได้จากอะไรเนี่ยมันแจ้งได้
อืม
อืม
อยู่แล้ว
พี่ถามไม่นานแล้วกันว่าเนี่ยก่อนที่จะเบรกโฆษณาเนี่ย
ค่ะ
เราพยายามทำเพื่อเพื่อนคนนี้เยอะมากโดยเฉพาะเจ็ดวันให้หลัง
เมื่อวานหนูจะเล่าให้พี่ฟังนะมันเกิดเหตุปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง
ว่า
หนูถามโมหนูนั่งคุยกับรูปโมแล้วหนูถามว่า สรุปแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันปกติไหมเธอฉันจะได้ถ้าเป็นเป็นอุบัติเหตุอ่ะตัวฉันก็จะได้ทำใจฉันจะได้ move on ได้เพราะทุกวันนี้ฉันก็ พูดตรงก็เหนื่อยจะร้องไห้แล้วอ่ะมัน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 แบบร้องทุกวันอ่ะ
ค่ะ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นโทรศัพท์แอนนาเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือบันทึกหน้าจอไว้เหรอคะแอนนา
มาถึงหน้าจอไว้ค่ะ
อ๋อถ่ายหน้าจอไว้
โทรศัพท์แอนนากระพริบ
ขนลุกนะ
อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนจะไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่เนี่ยโทรศัพท์แอนนาเพิ่งซื้อมาใหม่
ค่ะ
มันกระพริบแบบเนี้ยตอนที่แอนนานั่งคุยนั่งคุยโทรศัพท์ว่าแล้วก็คุยเกริ่นกับพุดเดิ้ลว่า เรื่องนี้มันปกติไหมเนี่ย
ค่ะ
สรุปแล้วฉันต้องเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม
คุณแอนนาจริงๆแล้วเนี่ยอยากคุยยาวมากเลยแต่ว่าณช่วงนี้เวลาของคุณแอนนา
ต้องพักก่อนเอางี้แต่ถ้าใคร
ต้องพักก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมี Exclusive Interview ต่อหลังจากรายการของเราเลยนะไปดูได้ในในช่อง
ค่ะ
YouTube ของเราที่ Orange Mama กันแล้วกัน
ค่ะ
แอนนารอแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
กำลัง
ได้
ขอบ
เข้มข้น
ค่ะได้ค่ะ
ช่วงนี้ขอบคุณก่อนนะขอบคุณแอน
เลยด้วยอ่ะ
ได้ค่ะขอบคุณ
อืม
นานะรอแป๊บหนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้พักดื่มน้ำเย็นๆก่อนดูท่าทางอิดโรยมากด้วยแอนนา
ได้ค่ะ
อ้าว